นี่คือ กระท่อมกลางป่าของผม ผมจะใช้ ช่วงเวลาที่ต้องการอยู่กับตัวเอง เขียนหนังสือหรือ มีเวลาอยู่กับความเงียบ ซึ่งทำให้เราตกผลึก ทางความคิด มันคือ กระท่อมกลางป่าลึกในจินตนาการของผม มันคือความทรงจำที่ผมจะเดินทางไปอยู่ที่นี่ ในทุกช่วงเวลาที่ผมต้องการไอเดียความคิด ที่มันเจิดจ้า ที่มันบรรเจิดจรัส หรือที่มันทำให้เรารู้สึกถึง ความวิ่งแวบ นี่คือช่วงเวลาที่ผมกำลังสัมผัสกับหัวใจ และความรู้สึก ที่ผมได้สัมผัสกับ ชีวิตที่แท้จริงของผมในบ้านป่ากระท่อม ที่ ถูก จุด ด้วย ท่อนฟืนที่กำลังเปล่งประกาย ของเปลวไฟที่มันกำลัง วูบวาบและซาบซ่านเข้าสู่หัวใจของผม ขอให้พวกเราทุกคนไปสัมผัสกับความสงบและใช้ชีวิต เพื่อตกผลึก ทางจิตวิญญาณแบบเดียวกับผมที่กระท่อมกลางป่าแห่งนี้ผมขอเชิญชวนพวกเราทุกคน จากหัวใจไปสัมผัสกับประสบการณ์ที่สุดยอดนี้พร้อมๆกับผม ในวินาทีนี้ แล้วเราจะรู้สึกถึงความมหัศจรรย์ของชีวิตได้อย่างง่ายดาย